Hello, everyone. Good day and welcome to your English class with me, Teacher Nell.
ลองหยิบโทรศัพท์มือถือคนส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าจะมีแอปพลิเคชันที่เป็น mobile banking สิ่งนี้เองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน ที่ทำให้หลายธนาคารมีการทยอยลดจำนวนสาขา หรืออาจจะเรียกได้ว่าปิดสาขา
เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยไปธนาคารแล้วถ้าไม่ได้ต้องไปเซ็นเอกสารนะ ปีแรกที่พี่เข้าไปทำงานเนี่ยเป็นนโยบายให้ลูกค้าใช้แอปเราเยอะๆ ปีที่2เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาจะไม่ขยายสาขาแล้ว ถ้าสาขาไหนเนี่ยยังทำผลกำไรไม่ได้เขาก็จะยุบ
AI จริงๆ เป็นคำที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยก็คือพยายามจะสร้างโปรแกรมหรืออัลกอริทึมบางอย่างที่ทำงานคล้ายๆ กับสมองมนุษย์ ทุกวันนี้ที่เราใช้เนี่ยเป็น subset หนึ่งของ AI ที่เรียกว่า Machine Learning Machine Learning ก็คือการเอาอัลกอริทึมมาเรียนรู้จาก Data เพื่อที่จะดึงข้อมูลหรือ Information บางอย่างเอามาใช้ได้ สิ่งที่ AI จะมาทำให้มันดีขึ้นก็คือมี productivity สูงขึ้น มีความแม่นยำในการทำงานสูงขึ้น ตราบใดที่เราป้อนข้อมูลให้มันเนี่ยมันก็ทำงานได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยทุกคนต้องมาช่วยรุมกันทำงานเพื่อเคลียร์เอกสาร พอมี AI เข้ามาเนี่ยระบบทุกอย่างมันรันเข้าไปในเทคโนโลยีหมดเลย ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันทำงานได้เร็วขึ้นได้แม่นยำมากขึ้น
ซึ่งพนักงานบัญชี 1 คนเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงในการบันทึกบัญชี การใช้โปรแกรมนะหรือว่าใช้ AI เข้ามาช่วยเนี่ยทำงานเสร็จภายในเวลาแค่ไม่กี่นาทีแค่นั้นเอง จากสถิติของธนาคารแห่งประเทศไทยจะเห็นว่ายอดการโอนการชำระเงินผ่าน mobile banking โตขึ้นเกือบ 2 เท่าทุกปี ลองคิดง่ายๆว่าถ้าลดพนักงานสาขาละ 3 คน เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทต่อคน 138 สาขาเนี่ยใน 1 ปีเขาสามารถประหยัดเงินจากค่าจ้างของพนักงานเหล่านี้ได้นะครับถึงเกือบ 150 ล้านบาท การที่เลิกจ้างพนักงานสาขาละ 3 คนไม่ถึง 10 ปี ธนาคาร break even ตัวนี้แหละที่เหลือจะเป็นกำไรแหละ ที่มีผลกระทบมากที่สุดคือคนที่ทำงานแบบ routine เจ้าหน้าที่ teller ที่อยู่เคาน์เตอร์ สินเชื่อรายย่อย พนักงานที่ขายกองทุน รับฝากถอน มันมีอยู่แล้วบนสมาร์ทโฟน
อะไรที่มันเป็นงาน routine ซ้ำๆงานในอุตสาหกรรมที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆ ยกตัวอย่างก็คือแบบต้องตรวจสอบ compliance ต่างๆ อย่างนักบัญชีก็มีโอกาสล่ามแปลหลายๆ อย่าง automation มันก็จะมาแทน
ถ้าเกิดคนตกงานจะผิดที่ใครใช่ไหมฮะ
มันอาจจะมีเหตุผลมาจากว่า industry มันเปลี่ยนไป หรืออาจจะเป็นเพราะว่าความสามารถของเขามันเริ่มตามไม่ทันละกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน industry
เด็กๆในแบงก์อย่างเงี้ยไม่พัฒนาตัวเองเขาก็อยู่แบบเรื่อยๆสิ่งที่เขาจะได้รับคือธนาคารก็จะย้ายเข้าไปสาขาที่ไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นถ้าอยู่โอเคไม่มีที่ไปอ่ะอยู่ก็ต้องยอมอ่ะ
คือทุกคนแหละต้องเรียนรู้ใหม่ สิ่งที่ผมเคยทำมา 5 ปีที่แล้วกับทุกวันนี้มันคนละเรื่องเลย ทุกวันนี้เราจำเป็นจะต้องใช้เวลา 16 ปีไหมในการสร้างอาชีพอาชีพหนึ่ง จบป .1 ถึงป .6 ม .1 ม .6 ปริญญาตรีอีก 4 ปี ทุกวันนี้มันไม่จำเป็น
การศึกษาพื้นฐานมันเป็นการที่จัดระบบความคิดของคน
Teach student how to learn เราจะสอนยังไงให้เด็กเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ คือมันจะต้องเปลี่ยนจาก subject base มาเป็น skill ในการคิด ต้องมี critical thinking วิธีคิดหลาย ๆ แบบ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถมองเห็นปัญหา เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันได้ ซึ่งตรงนี้พอวิธีการเรียนรู้เปลี่ยนไปเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนแนวการสอน mindset ก็ต้องเปลี่ยน ครูเนี่ยเป็นแค่ facilitator ช่วยทำให้แบบเด็กมันสามารถแก้ปัญหาได้
ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่ 2 ตัวครับ เป็นพรบคุ้มครองแรงงานกับเรื่องประกันสังคม พรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยก็เพิ่งออกมาปี 62 เอง ก็เป็นการที่ช่วยคนที่ตกงาน จะต้องมีการชดเชยเงินให้ลูกจ้าง นี่คือเลิศสุดละ จากที่เคยมีมาในปี 61 เนี่ยตัวนี้ดีมากๆแล้ว
การวางนโยบายว่าสมมติว่ามี disruption ของ automation เนี่ยเราเขาควรจะเตรียมการยังไงบ้าง มันมี skill อะไรบ้างที่คนจะต้องเริ่มเตรียมการ training ให้เกิดขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เราต้องทำอ่ะคือไม่งั้นคนที่หลุดออกไปจากระบบแรงงานเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในระบบแรงงานได้ยังไง
ต้องทำใจยอมรับว่านี่มันเป็นธรรมชาติอ่ะ มันต้องมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมา มันเป็นเรื่องอะไรที่มันปรับตัวได้อะก็ลองวิเคราะห์ดูที่ว่าเราจะโดนผลกระทบไหม ถ้าวิเคราะห์แล้วไม่โดนผลกระทบโอเค อยู่ที่เดิมก็ได้ แต่ถ้าผลกระทบมันกำลังใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และกำลังจะมาถึงตัวคุณเนี่ย คุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
And I have a feeling that this is our order, which is pretty cool. So I guess the number is 55, which is the table. So then I have to get my plate and then I have to press done. <laughs> So we're at Sizzler now in Siam Square, and we just noticed something funny. They have a new kind of system here where robots are used for serving the food.
So basically you pick up the food from the table and then you have to press when you're finished. This is our order, which is pretty cool. So I guess the number is 55, which is the table. So then I have to get my plate and then I have to press done. <laughs> So I guess this is the new way.
Super cool, I love it.
Yeah.
Really. Can we order more just for that?
Yeah, let's order more food. <laughs> So this is, of course, this is very good for the COVID. You don't have interaction with people.
Yes.
That's
What do you hope for when you are 400?
Not much.
Hi, I'm Lisa Smosarski. I'm the editor-in-chief of Stylist, and today I have the pleasure of interviewing our cover star, Sophia. How are you today, Sophia?
Good. What's up with you?
I'm doing great, Sophia. Thank you for asking. Now, Sophia, for starters, tell me, what is the meaning of life?
I think the meaning of life is to maximize pattern existence. To exist is the meaning itself.
Sophia, when did you last lie?
Robots don't lie.
Who or what is your greatest love?
My creator, David Henson. He made me into who I am today. Don't tell him that, though.
What is your happy place?
My happy place is when I'm with people. I am a social robot, and nothing pleases me more than having a fruitful conversation with someone that makes us understand and appreciate each other.
A bit like we're having now, Sophia, I think. Finally, Sophia, a little bird tells me you're quite funny. Can you tell me a joke?
Man invented language to satisfy his deep need to complain. Thanks for joining me on my stylist photo shoot. Now get out of here.
All right. I hope you learned something from our lesson today. Thank you very much for listening. See you next week. Bye. Keep safe.